น้องฝอยทองวันนี้ <laughs> น้องฝอยทอง ฝอยทอง Good morning ก่อนค่ะลูก ฝอยทอง ฝอยทองคะ Good morning ค่ะ คนสวย คนสวยอยู่บนต้นไม้ของคุณแม่เหรอคะ อยู่บนต้นไม้ของคุณแม่นะ คนสวยหนูจะยืนไหมคะลูกยืนไหมคะ ยืนไหมคะโอ้ ไม่ยืนเหรอเอายืนขึ้นหน่อยนะ นั่งนั่งนั่งลูกนั่ง หันหน้ามาหน่อยค่ะเดี๋ยวจะไปหาพี่ถังเงินละพี่ถังเงินเรียกละ มาเร็ว เดี๋ยวจะไปหาพี่ถังเงินแล้วพี่ถังเงินเรียกหนูละ เดี๋ยวจะไปหาพี่ถังเงินน่ะ ดอกไม้ของคุณแม่ สวยจังเลยค่ะ สวยจังเลยนะคะ วันนี้ พาน้องฝอยทอง ชมสวนของคุณแม่ค่ะ ต้อนรับ Happy Valentine ใช่ไหมคะลูก Happy Valentine ก็ Valentine ก็ Valentine ค่ะ Happy Valentine ค่ะ ไหนขอดูตรงนี้สิมุมนี้น่ารักน่ารักไหนดู มุมนี้น่ารักจัง ฝอยทองสวัสดีค่ะ ฝอยทองสวัสดีค่ะ <laughs> จะเล่นอยู่ตรงนี้นานไหมลูก ฝอยทองคะ มิวมิว ฝอยทองมิวมิว จิ้มมามิวมิว ดอกไม้ของคุณแม่สวยมาก Happy Valentine โอ้ มีผึ้งมีอะไรในตัวอะไร ตัวนิ่มตัวนิ่ม โอ้กุหลาบสวยจังเลยค่ะ กุหลาบคุณแม่ออกดอกสวยมากค่ะ <laughs> พี่ถังเงิน ไม่ลองนะคะลูก ไม่ร้อง ให้แม่แมวอยู่ด้วยค่ะลูก มีแมวจรค่ะ มีแมวจร แม่อยู่บ้านด้วย ฝอยทองคะ ฝอยทองคะ จ้า <laughs> ยิ้มหวานหน่อยค่ะลูก ยิ้มเมียวเมียว ยิ้มเมียวเมียว <laughs> ฝอยทองออกมาชมสวนกุหลาบของคุณแม่ค่ะ <laughs> พี่ถังเงิน พี่ถังเงินอยากให้ ค่ะพี่ พี่ถังเงินอยากให้น้องไปหา พี่ถังเงินน่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ คุณนายตื่นสาย คุณหนูฝอยทอง หืม ถ้าตื่นยิ่งนะ คิดถึงฉันเหรอ ไม่คิดถึงคงไม่รอ ไม่รู้หรือไงคุณนายตื่นสาย <laughs> โอ้ยน่ารักจัง <laughs> ฝอยทองคนสวย คนสวยฝอยทอง เดี๋ยวไปดู โอ้ ดอกกุหลาบของคุณแม่ มีมุมนี้ แล้วก็อีกมุมหนึ่ง ไปดูอีกมุมหนึ่งไหมลูก มาไปอยู่อีกมุมหนึ่งแล้ว ไปอยู่อีกมุมหนึ่งแล้ว <laughs> อีกมุมหนึ่งของคุณแม่ค่ะ อีกมุมของคุณแม่ค่ะ โอ้โห กุหลาบของคุณแม่ กุหลาบคุณแม่สวยจัง <laughs> กุหลาบสีแดงของคุณแม่สวยจัง จุ๊มหมอ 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 โอ้ตาย ระวังตกนะคะลูก ระวังตกค่ะ ระวังตก <laughs> เต็มปะโอ้โหยืนเลยเหรอ พี่ถังเงินคะให้แม่แมวอยู่ด้วยค่ะลูก <laughs> นี่ อีกไม่กี่วันก็แฮปปี้วาเลนไทน์แล้ว กุหลาบบ้านเราสวยมากค่ะ สวยมากจริงๆ สวยเพราะว่ามีน้องฝอยทองด้วย <laughs> คุณแม่ลงมือเองกับมือเลยนะคะเนี่ย สวยจังเลย สวยจังเลย Have a nice day นะคะทุกคน อันนั้นมาตูดใครนี่ ตูดใครนี่ ตูดใครนี่ <laughs> ไปทาง จะมาจูจูจูใคร จะมาจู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 ใคร <laughs> ชิจะ